ธรรมชาติ คือสิ่งที่ทำให้เราได้ เรียนรู้ ถึง ความจริงของชีวิต บุคคลใดที่ ได้รู้จัก ได้ใกล้ชิด ได้มีความสนิทสนมกับธรรมชาติ บุคคลนั้นย่อม มี ความรู้สึกสบาย อาทิเช่น ณ ปัจจุบันเรากำลังอยู่ท่ามกลาง ลานธรรม ที่เป็นธรรมชาติ มีลมเย็น มีเสียงนก มีอากาศที่บริสุทธิ์ มีรูปของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระพุทธรูปเนี่ย ประดิษฐานอยู่ ท่ามกลาง ธรรมชาติที่ ร่มรื่นแล้วก็เยือกเย็น มันทำให้เรารู้สึกถึงความสงบ ความสบาย ได้ทั้งอากาศ ได้ทั้ง อากาศที่บริสุทธิ์ ได้ทั้งความสงบ ได้ทั้งความร่มเย็น ได้ใกล้ชิดกับ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุข นั่นก็คือธรรมชาติ ดังนั้นคนเราเนี่ยถ้าได้ใกล้ชิด ได้สนิทสนมกับธรรมชาติ เราจะเป็นคนที่ สบาย เป็นคนที่มีอายุยืนยาว แล้วก็เป็นคนที่มี ผิวพรรณผ่องใส มีสุขภาพกาย ที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุข ดังนั้น ธรรมชาติคือครูสอน สัจธรรมแห่งความจริง อนิจจังก็อยู่ตรงนั้น ทุกขังก็อยู่ตรงนั้น อนัตตาก็อยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นกับผมพาชมธรรมชาติณลานธรรมวัดป่านิคมสามัคคีธรรม ผมครูบากี้ เขมธรรมโม เจริญพร